สนุกเกอร์ขำๆสวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆพี่ๆน้าๆน้องๆหนูๆที่มีใจรักในเกมกีฬาสนุกเกอร์ครับ วันนี้พบกันในเฟรมที่4อีกครับ มือเดินสาย
สีเหลืองๆเขียวๆ
กรุงเทพกับมือรับแขกครับ เฟรมที่4ตัดมาหายไปหนึ่งแดงครับผม
เคยเห็นมาหลินอยู่บ้าน
เกิดผิดพลาด ทางเทคนิคครับ แดง แรกนั้นน่าจะเป็นพิเลิศได้ครับ2 เม็ด ได้ชุดหนึ่ง ภาพมันขาดหายครับผมขอโทษขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยครับ สำหรับใครเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ฝากด้วยครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องสนุกเกอร์ขำๆครับ มาชมกันต่อครับผม เฟรมที่4ว่า เฮียสมจะ ตีตื้นกลับมาได้ไหม3 เฟรมเฮียสมถูกไป21 เม็ดครับ มาดูว่า เครื่องดีเซลหรือว่า เครื่อง เบนซินครับ สำหรับเฮียสม แต่เห็นแกบอกว่าเริ่มจะแทงได้แล้วครับ เริ่มจะจับน้ำหนักโต๊ะ ทิศทางการวิ่งได้ครับ มาดูว่าจะใช่เหมือนที่แกพูดไหม ช่วยลุ้นช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ เฮียสมด้วยครับ สำหรับ มือใหม่ที่ยังไม่เคยแทง ไม่เคยชินโต๊ะก็ น้ำหนักก็จะขาดขาดเกินเกินอยู่ครับผม สำหรับพี่เลิศก็ได้แทงเรื่อยๆอยู่ครับ ถึงไม่ใช่โต๊ะตัวเองแต่ก็ พอได้แทงครับนานๆที อาทิตย์สองอาทิตย์ทีครับผม เกมนี้ดูตึงๆครับ จังหวะ ที่2มาแล้วครับ จ่อให้พี่เลิศแล้ว ไม่เหลือครับพี่เลิศ3 เม็ด เก็บนิ่มๆครับน้ำเงินหลุมกลางกินแดงลูกซ้ายมือ ต่อด้วยชมพูน่าจะสวยครับ
นี่ยังอยู่บ้านยังบ่ฮู้ว่า
เบาไปแล้วครับพี่เลิศ
เฮาตกน้อยบ่ได้หมู่คนละจอเฮา
4 เม็ดครับ เล่นได้ทั้งสองแดงครับพี่เลิศ
คือสิอันนี้
แดงลูกบนและลูกล่าง
เขาเวียนเรื่องนี้เขาเลยบ่ได้
เลือกเล่นลูกล่างครับ
ออกซอยอันนี้
โอ้โหสวยครับ5 เม็ด เบาไปนิดครับ
บ่พูด
ถ้าแรงกว่านี้นิดหน่อย
กับกลุ่มมันก็มี
สวยงามครับผม
แต่เฮาบ่ได้ไปจองร่วมหมู่
เคาะเบาๆกินลูกหลังดำไหมพี่เลิศ ใส่เต็มแรงครับผม ไม่หลุดด้วย
ก็ออกเงินอันนี้อยู่ครับบ่ได้ไปนั่งกิน
กักกักครับ
มันตรงกับมื้อเขา
แต่ก็ความคิดดีครับจินตนาการดี แต่ว่าฝีมือก็ ยังไม่ถึงอยู่ครับ6 เม็ดครับพี่เลิศ พอเกมเริ่มเปิดก็พี่เลิศก็เริ่มตบครับ จังหวะนี้ ลอยลำให้เฮียสมบ้างครับ ไม่เหลือครับ สวยงามครับผม ชมพูเคาะเบาๆ กินแดงลุมกลางโอ้เลือกเล่นช็อกครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ6 เหลือ 4หรือว่าเฮียสมเหลี่ยมเริ่มจะมาแล้วครับ เห็นว่าเริ่มจับทิศทางขาวจับโต๊ะได้ครับ นิดเดียวครับ ติดหมวกนิดแตะหมวกหน่อย เป็นออกครับ เลือดกันดีครับผม
มาดิครับ
ดูเหมือนจะเข้าสนุกไหม สนุกครับ แก้น้ำหนักครับพี่สม หลุดไม่ได้ครับลูกนี้
ยังหมดแค่นั้นละ
เหลือ3 เม็ดครับ อยู่ยังไง อยู่ดีครับผม เอาไงครับเฮียสม เกือบพอเหลี่ยมครับโอ้โห ดูเหมือนไม่มีเหลี่ยม แทงเกือบได้พอเหลี่ยมครับ
เดี๋ยวสิจ้า
เลือดกันเต็มร้อยครับ ถือว่าอยู่ดีครับ เฮียสมได้สู้ฟรีหรือไม่ฟรี โอ้โห มาแล้วครับมาแล้ว เหลือ2ครับ กินดำต่อด้วยแดงลูกนี้สวยมากครับ คมมากครับแดงลูกเมื่อกี้ ไม่เหลือครับ เหลือหนึ่งครับ มาแล้วครับ เครื่องดีเซลเริ่มทำงานแล้วครับ ใจเชียร์เฮียสมกันด้วยครับผม สกอร์เจ้าครับ ชมพูลูกกลาง
ก็เกือบบ่ได้ยินเสียง
เคาะเบาๆ กินเหลืองครับ ถึงไหม ไม่เหลือครับโอ้โห มาแล้วครับมาแล้ว
แทงซึม
สองชุดสามชุดเริ่มเห็นแล้วครับ
โอ้ยมันก็ต้องมือโตเลยเว้ยคือเว้ยเว้ย
เฮียสม
ต้องมือโตนะแต่วิ่งก็คือมือกันเนี่ยชื่อแล้วก็ชื่อ
กับ เดินทางมาไกลครับจากกรุงเทพ
ค่อยไหลเปี้ย
สกอร์เฮียสมมาหนึ่งครับ เยี่ยมครับสอง แต่เบาไปนิดครับผม หมดโต๊ะเลยไหมสองแดง หนานิดนึงครับโอ้โหน่าเสียดายครับผม แต่ก็ สองชุด หนึ่งสีก็ ถือว่าได้แล้วครับ สมกับข้ามสองเข้าสนุกลูกนี้ครับ เหลือ1 เม็ดครับ มีรูไหม ไม่มีรูครับผม เลือกกันครับ
โอ้ย
เห็นไหมพี่เลิศ ก้มลงและร้องอุ้ยครับแสดงว่าเห็นเหลี่ยมบาง เลือกที่แก้สนุกครับ
เหลือหนึ่ง
ลูกนี้เฮียสมพอดีเหลี่ยมไหม หรือว่าเลือกกันครับ แอบสู้ครับแต่หนา อยู่ยังไง อย่าตั้งลำให้พี่เลิศนะ หมดโต๊ะได้ง่ายๆนะ หลุมกลางครับพี่เลิศ เคาะเบาๆกินช็อก เยี่ยมครับสกอตเจ้าโอ้โหแต่ว่าขาวแรงไปนิด แต่ก็พอสู้ได้ครับ นิดเดียวครับ หนานิดเดียวครับ อยู่หน้าบ้านให้เฮียสมแล้วครับ สกอร์กำลังสนุกครับ สกอร์เจ้า เฮียสมไปเข้าห้องน้ำตัดมาที่ ลูกจอเลยครับ หน้าบ้านครับ ไม่ใช่ปัญหาครับเฮียสม ไปเข้าห้องน้ำออกมา
นะมีคนเอามา
ตาใสมาเลย
เอ้ยทุกอย่าง
ทำได้ไหมครับ4 เม็ดสุดท้ายหมดโต๊ะ ตำแหน่งอยู่ น่าจะทำได้ครับผมว่า เตะดำไหมไม่เตะครับ สวยงามครับผม2 เม็ด ดูแล้วน่าจะไม่ใช่ปัญหาครับ เยี่ยมครับ3เยี่ยมครับเฮียสม ก็เฮียสมมา
ขนาดเมาได้นะสมาน
5 ลบของพี่เลิศ21 แต้ม
ขนาดเมาเลยนี่
เหลือ
เมานะ
16 ครับผม